สวัสดีครับวันนี้ผมจะมา อธิบายจะมาพูดถึงเทียนหอม Chandle ตัวนี้นะครับ ก็คือเทียนหอม Chandle ตัวนี้นะฮะเป็นเทียนหอมที่ผมผลิตขึ้นมาเองเป็นตัวไขถั่วเหลือง 100% ออร์แกนิก แล้วก็ ผมเนี่ยได้เอาหัวน้ำหอมเนี่ยมาผสมเป็นสูตรเฉพาะของผมเอง แล้วก็ด้วยคุณสมบัติพิเศษของไขถั่วเหลืองเนี่ยทำให้เวลาเราจุดเนี่ยมันจะไม่มีควัน แล้วก็ทำให้มี ไม่เป็นอันตราย แล้วก็ไม่มี ส่วนของสารเคมีที่ว่าเวลาเราสูดดมเนี่ยแล้วจะไปสะสมที่ปอดหรือว่าทำให้เป็นมะเร็ง ซึ่งตัวเนี้ยตัวไขถั่วเหลืองเนี่ยจะปลอดภัยกับทุกคนในครอบครัวนะฮะดังนั้นจุดในห้องนอนจุดในบ้านเนี่ย จุดในห้องอะไรก็ได้ที่เรารู้สึกว่าบางทีเราอยากให้ห้องมีบรรยากาศที่หอมเนี่ย ก็สามารถจุดเทียนหอม Chandle ตัวนี้ได้ และด้วยคุณสมบัติพิเศษของเทียนหอม Chandle เนี่ย ตัวเนี้ยตัวน้ำหอมที่ผมใช้เนี่ยผมจะใช้ส่วนผสมอัตราส่วนที่มากกว่าเทียนหอมในตลาดท้องตลาดทั่วไปเท่าหนึ่งนะฮะแล้วดังนั้นเนี่ยตัวเนี้ยจุดแล้วเนี่ยภายในประมาณ ไม่กี่นาทีเนี่ย เมื่อน้ำตาเทียนเนี่ยเริ่มท่วมแล้วก็จะทำให้กลิ่นของน้ำหอมของเทียนหอมเนี่ยก็เริ่มกระจายฟุ้งละดังนั้นเนี่ยเราจุดอย่างมากครั้งหนึ่งก็ประมาณ 2-3 ชั่วโมงก็เพียงพอแล้วและด้วยคุณสมบัติพิเศษของเทียนหอมอันนี้นะฮะเมื่อมันเป็นน้ำตาเทียนแล้วเนี่ยเราเห็นว่ามีน้ำตาเทียนแล้วเนี่ย ก็ เราสามารถจะเอาน้ำตาเทียนเนี่ยมาเป็นโลชั่นได้ก็คือเราก็ควรจะดับเทียนก่อนหาอะไรมาดับตัวเทียนให้ ไม่มีไฟละแล้วเราก็เอาตัวน้ำตาเทียนอ่ะมาเทใส่มือเพราะมันด้วยความที่มันเป็นไขถั่วเหลืองเนี่ยมันจะไม่ร้อนนี่นะฮะแล้วก็เทใส่มือนิดหน่อย เนี่ยมันก็จะอุ่นๆอุ่นๆเสร็จแล้วก็ถูแขนถูอะไรได้แล้วก็จะทำให้ผิวอะชุ่มชื่น ผิวก็จะแบบดูเนียนแล้วก็ชุ่มชื่นแล้วก็มีกลิ่นหอมเหมือนโลชั่นน้ำหอมเลยแล้วก็ด้วยพิเศษของตัวเนี่ยตัวเทียนหอม Chandle ตัวนี้นะฮะน้ำเป็นตัวน้ำหอมสูตรพิเศษดังนั้นเนี่ยจะเหมือนน้ำหอม perfume เลยจะติดทั้งวันแน่นอนแล้วก็ด้วยตัวของถั่วเหลืองเองเนี่ยจะบำรุงผิวผู้หญิงก็จะนุ่มนวลเวลาเดี๋ยวพอมันแบบซึมเข้าไปในผิวเนื้อหนังแล้วเนี่ยก็จะนุ่มนวลแล้วก็อันนึงก็คือ ผมอ่ะ มีส่วนผสมของน้ำมันเสน่ห์ของหลวงปู่หงส์ลงไปนิดนึงหยดลงไปในขวดของหัวน้ำหอมที่ก่อนที่จะมาผสมซึ่งผมไม่ได้ บอกโพสอะไรหรืออะไรก็ตามหรือพิมพ์อะไรเพราะว่า ผมไม่อยากจะว่าทำทุกอย่างเป็น เรื่องไสยศาสตร์หมดแต่ว่าที่ผมใส่เพื่อหนึ่งทำให้เวลาคนเราจุดเนี่ยอธิษฐานเนี่ยอันนี้ก็จะมีคำอธิษฐานฮะอธิษฐานจุด ขอพรเนี่ยเพื่อจะได้ขอพรให้เราสมปรารถนาเพราะว่าเทียนเนี่ยผมได้มีการไปอธิษฐานขอบารมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ขอบารมีเทพให้คนที่จุดแล้วขอ ได้ขอพรได้แล้วก็สมปรารถนา แล้วด้วยการที่ว่าเอาตัวโลชั่นเนี่ยตัวน้ำตาเทียนมาเป็นโลชั่นทาผิวเนี่ยมันก็กลายเป็นเหมือนกับว่าเป็นเหมือนน้ำมันเสน่ห์ให้เราใครเห็นรักและเมตตาเราอะนะฮะอันนั้นคือเป็นความเชื่อส่วนบุคคล แต่ว่าเราก็รู้สึกว่าทำให้คนที่เขาได้ประโยชน์จากการที่ว่าจุดเทียนหอม Chandle แล้วได้ประโยชน์หลายต่อนอกจากว่าเราจะนำเทียนหอมเนี่ยไปจุดถวายพระพุทธถวายเทพแล้ว เพื่อถวายเหมือนถวายเครื่องหอมให้กับพระหรือเทพแล้วเนี่ยเราจะได้อานิสงส์ในการที่ว่าเราจะทำอะไรแล้วสมปรารถนามีชื่อเสียงโด่งดังกระจรกระจายไปไกลมีคนรักและเมตตาจากการที่จุดเทียนหอมถวายนะฮะแล้วเราก็จะทำให้บรรยากาศในห้องนี่หอมไปด้วย แล้วเราสามารถจะนำน้ำตาเทียนเนี่ยมาเป็นบำรุงผิวได้โดยถ้าสมมติเราจุดนานๆแล้วน้ำตาเทียนมันเยอะเรากลัวว่าตัวน้ำตาเทียนเนี่ยจะเหมือนกับว่าทำให้ไส้เทียนมันจมหรืออะไรนะฮะถ้าเกิดกลัวว่าน้ำตาเทียนจะเยอะ เราสามารถจะน้ำตาเทียนมาเป็นโลชั่น เป็นน้ำโลชั่นน้ำหอมได้เนี่ยกลิ่นก็จะหอมหอมแบบ perfume หอมมากครับรับรองแบบหอมแบบสุดๆนะฮะหอมแบบหอมละมุนนะฮะ ก็ ผมขอฝากผลิตภัณฑ์เทียนหอม Chandle ด้วยนะครับ ก็โปรดอุดหนุนกันนะได้นะครับ ก็มีใน Facebook ของเทียนหอม Chandle นะครับ ใน Facebook ก็มีหรือจะติดต่อ หลังจากมีหลังจากคลิปแล้วก็จะมีภาพ ของตัว Facebook ให้ แล้วก็ติดต่อสั่งซื้อได้ทาง Facebook กันนะฮะทาง inbox ทาง Facebook ได้ หรือใน Shopee ก็มีนะฮะก็ วันนี้ผมขอขอบพระคุณทุกคนนะครับ ที่เมตตาชมนะครับ ขอบคุณครับ ขอให้รวยๆครับ